กระเทือน
เป็นไงครับพี่น้อง พี่น้องเบิ้งครับ นี่แหละพี่น้อง
อยู่ตีอยู่เลาะอ้วนอย่างนี้ยังต่ำดังทวน
ยังอ่ะ
เนี่ยมันจะเชื่อมร่างกินมั้งนี่แม่
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่สารคามครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาชมวิธีการ ลากปลาครับพี่น้อง ครับมาชมวิธีการลากปลาพ่อตันครับเพิ่นมีออเดอร์ส่งปลาครับ เป็นปลาเทโพ ประมาณตันกว่าแหละครับพี่น้อง ครับมื้อนี้เพิ่นก็เลยสิมาลากปลาครับลากปลาไปให้แม่ค้าครับผม ตันกว่าเดี๋ยวสิพาไปชมวิธีการ ลากปลานะครับ ว่าลากปลานี่ลากจังไดคัดใส่ปลาคัดจังไดครับพี่น้อง ไปครับสำหรับใครที่สนใจ ปลานะครับก็ติดต่อได้ที่เฟซพ่อตันนะครับคำพันธ์แสวงบุญนะครับเพิ่นขายปลาทุกชนิดครับพ่อตันครับผม สนใจก็ติดต่อได้เลยครับ ไปมื้อนี้เราไปรับชมกันเลยครับวิธีลากปลาครับพี่น้อง ก่อนที่สิไปรับชมนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวไก่สารคามด้วยนะครับผมกดติดตามรอบอ608,000เลยเอ้ย660,000เลยครับพี่น้องครับผมกสิลงเร็วๆนี่แหละครับถ้าค้นครบครับผม เป็นปลาเทโพปลาปึ้งครับผม ไป อุ้ยนี่พี่น้อง <laughs> นี่พี่น้อง โอ้ย้อนแสงพี่น้อง นี่ครับ
เอาเท่าไหร่ เอา
เอาเชือก
นี่พี่น้อง โอ้เหม็น
ดึงไปครับ
เดี๋ยวให้ทางนั้นดึงกัน ป้าเบิ่งหน้ามันเด้อบ่ให้บุก
ดึงไปมันตึง
เดี๋ยวให้เพิ่นทางไรทางนั้นกัน
โอ้ยไปเดี๋ยวยังหันเลย
เอาตีนมันได้
นี่พี่น้อง
นี่ว่าดึงไปมันตึงตัว
อันนี้ลากปลาเทโพพี่น้อง ออเดอร์พอตันเลยปลาเทโพนี่800 โลพี่น้อง แล้วก็ปลาบึกอีก300 โลครับ ออเดอร์มือเดียวของพอตันนี่เป็นตันพี่น้อง นี่ครับ ใครสนใจปลาก็ ติดต่อพอตันได้ครับผม ที่เฟซพอตันครับเบอร์โทรเดี๋ยวจะแปะให้อีกทีนึงครับพี่น้อง สำหรับใครที่สนใจ ปลาเทโพ หรือว่าปลาปึ้งพี่น้องแล้วก็ปลาบึกก็มีปลานิลก็มีพี่น้อง สนใจติดต่อพ่อตันได้เลยครับ โอ้ปลา
ค่อยเอานมอยู่ที่บ้านไม่มีนม
ครับ
มันนอกน้ำบ่
อากาศมันร้อนจัด
เออ
ต้องมีแหละของธรรมดาปลานิลเห็นไหม
อ๋อ
ไม่มีไฟแล้ว
นี่พี่น้อง เราก็ลากมาครับผม
เอาเหมือนก็คือเบิ่นไป
เพราะว่าเนื่องจากพี่น้องเบิ่ง บ่อยาวๆบ่อนี่พี่น้องมันอ้อมไปพูนอ้อมไปพุ่นพี่น้อง คือปลานี่หลายครับพี่น้อง10 20 30 ตันแหละครับพี่น้องปลา มื้อนี้เอาแค่ตันหนึ่งนี่กัดแค่นี้พอพี่น้องนี่ <laughs> นี่ครับ เอาปลาตันหนึ่งนี่กัดแค่นี้พอครับบ่ต้องไปฮอดพุ่นพี่น้องนี่ครับผม นี่ฮะ เป็นเดพี่น้อง ใครสนใจก็ติดต่อ พ่อตันได้ครับ ซื้อหน่อยซื้อหลายสั่งออเดอร์ได้เลยครับ
ดึงไหม
นี่ครับผมนี่ครับพ่อค้าครับ <laughs> พ่อตันครับ ใครสนใจก็
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับผ
FC
ม
มื้อนี้บ่ได้ลงมื้อนี้บ่ได้ลงแต่ว่ากะสิลงคือเก่า
บ่ได้ลง
20,000เดี๋ยว25คน
ครับ
500,000มันขาดอยู่แสนกว่าบาท
แต่ว่าหลายคนอาจจะหลงเด้อตอนพ่อตัดสมผมทรงใหม่
<laughs>
ว่าเป็นพ่อใหญ่ศิลปินบุญมา
สุดยอดเลยครับ
ฟังข่าวเด้อฟังข่าวหาแน่นอน
ตอนนี้เหลือ500,000บ่ครับ
บ่ห้องก็ได้500,000
โอ้ห้องก็ได้500,000พี่น้อง
25คน
นี่ครับได้25คน ได้ลงแน่นอนพี่น้องเร็วๆนี่แหละครับ ติดตามรอเลยแต่ว่าผู้ใดที่สนใจปลาเทโพปลาเบิกก็ติดต่อที่พ่อตันได้เลยครับผม
เทโพเด้อบ่แม่นสบายบอกเพิ่นแน่
<laughs> ปลาเทโพเด้อพี่น้องบ่เป็นปลาสวายครับ ปลาเทโพนี่โลละ100กว่าบาทพี่น้อง ปลาสวายมันโลละ10 บาท
10 บาทก็บ่มีผู้ซื้อ
นี่ครับพี่น้อง คันบ่เป็นราคาอีหลีเพิ่นบ่กล้าซื้อหรอกครับบ่ราคาเป็นล้านครับ
เดี๋ยวจะฝากกัน
สำหรับใครที่สนใจอยากได้ปลาครับอยากได้หน่อยอยากได้หลายติดต่อมาเลยที่เฟซพ่อตันครับผม พ่อตันส่งถึงหม่องครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ ตลาดสดนะครับที่อยากได้ปลาไปขาย ก็ติดต่อพ่อตันได้เลยครับผม นี่ครับมีปลาส่งให้ตลอดปีครับผม
บ่หลายดอกที่นี่ว่าง500ตัน
<laughs> นี่พี่น้อง กัดเอาแค่ตันเดียวกัดฮอดหม่องนี้พ่อพี่น้องบ่มันยาวไปฮอดพูนครับพี่น้อง นี่ครับ
แต่ว่าเอาไปก็
นี่ครับผม ลากขึ้นมาแล้วพี่น้อง อันนี้เป็นปลาเทโพเด้อครับพี่น้องปลาเทโพหรือว่าปลาปึง
ปึง
ปลาเทโพหรือว่าปลาปึง
ปึงหูดำ
ปลาหูดำพี่น้องบ่แม่นปลาสวายนะครับ
ปึงก้อมโบราณเขาเอิ้นปึงก้อม
ครับ
ปลาปึงปลาข้าวปลาปึง
เขาบ่คัดเป็นบ่นี่
สำหรับพี่น้องที่เบิ่งแล้วว่ามันเป็นคือปลาสวายมันบ่แม่นเด้อพี่น้องพี่น้องเบิ่งดีๆ
เพราะว่ากระแตดำ
จ้อย
แต่แบบเขาทับลูกครึ่งเขาเอิ้นปึงหูหดเนี่ยมันสิเป็นปลาสวายกับปลาปึงเขาผสมกัน
ครับ
เขาเลือดผสมกันมันสิเวลาใหญ่มากหูมันสิหาย หูมันสิเศร้าดำ
ครับ
คัดหลายหลาย
แต่ว่านี่เบิ่งหูมันพี่น้อง
อันนี้เลือดร้อยครับเลือดร้อย
เบิ่งหูมัน หูดำ
เลือดร้อยเลือดร้อย
เอาผมโทรถามแล้วเมื่อใดว่าง
เนื้อก็แซ่บกว่ากันพี่น้องแซ่บกว่าปลาสวายหลายแล้วก็แซ่บกว่าปลาบึก
นะ โลหนึ่งร้อยโลหนึ่งโลละร้อย120
แล้วก็
150เนาะ
ราคาก็แพงกว่าปลาสวายอีกหลายเท่าพี่น้อง
บอกว่าอยู่ไหนลูกพ่อตอนนี้ผมจะไปหาผม
ครับ นี่
นี่
พี่น้อง
เพราะมันก็ขึ้นฮอดพอมัน
<laughs> นี่พี่น้องเบิ่งดีๆนะครับมันบ่เป็นปลาสวายครับเป็นปลาปึงโลละ100กว่าบาทเด้อพี่น้องขายอยู่ตลาดนี่
ว่าตักปลาไต
คนที่บ่เคยเห็นบ่เคยกินก็ สิแปลกจักหน่อยพี่น้องแต่ว่าจริงๆแล้วปลานี่เป็นราคา
นี่เลย
ปลาราคาสูง
ปลาราคาสูงครับ
เลี้ยงก็ยาก
เดี๋ยวจะพากัน
<laughs>
ดึงทางนี้นะดึงทางนี้นะ
นี่พี่น้อง
โอ้พุ้ย
นี่พี่น้อง นี่ครับ
เอาม้วนไต่โลบ่เอาได้ใช่ไหม
ยังก่อนว่ายังก่อน
ไต่ประมาณโลครึ่งขึ้นโลขึ้น
โลบ่เอา เอาอย่าหลุดโลนั่นนะ
นี่พี่น้องออเดอร์ปลาเทโพครับ มื้อนี้เนื่องจากบ่ได้ลงแหครับขอตันมาลากเอาเลย
ม้วนตัวละโลสองมาโล
<laughs> เพิ่นมีออเดอร์เป็นตันครับพี่น้องปลาเทโพครับ
เดี๋ยวจะ300ก่อน
ปลาโลละ100กว่าบาทพี่น้อง
ไปก็ไม่ต้องตัวน้อย
บ่ได้หรอก
ยิ้ม
นี้
รับไปหมด
นี่ครับเลือกคัดใส่จังไหมพี่น้อง เอาตัวละโลกว่าถึง2 โลครับ
ตัวน้อยจับออกน้ำแน่
ยายรุดโลก
เนี่ย ตัวน้อยไอ้จังบอก
ต้องทำก่อน200 240 240ก็จะไปเอาก่อน
เพิ่งเห็นปลา
เดี๋ยวไปขึ้นจับเป็นกันล่ะที่ยังเดี๋ยวกูจับเก่งวะ
โลขึ้นนะใช้ได้พี่กิน
จับหัวลงบีบหัวบีบ
มันไม่ใส่ข้างเจ้าก็ได้นะ
เออบีบออกมา
นั่นแม่ปีนห้องอยู่ใต้ข้างเจ้าเด้อ
จับหัวมัน
จับหัวมันกันละ จับหาง แง่ ใจเย็นมันจะไปเศร้าคือเงี้ยงใจเย็น
อืม นี่ครับพี่น้องคัดใส่ปลาครับ ต่ำกว่าโลโยนออกครับ
ได้ก็มีได้
ใส่โลกว่านี่เอาพี่น้อง
ไป
ได้เราขึ้นสั่งพี่น้อง
ไหนล่ะ ทีมงาน
บอกให้เจ้าจดไว้เด้อไป
เจ้าพอดีนะปวดบ่
เจ้าจดไว้เด้อ
โทรศัพท์ดังดีขนาดได้ไว้
โอ้ยน้ำเลิกว่ามันบ่ถือกับปลายไหล
ครับ
ถึงมันเข้าไป
ครับ ครับผม
มาพอมามาไว้
ดีไม่เหี่ยวนะ เดี๋ยวมาใส่
อ๋อเดี๋ยวผมบอกแกครับ
ไปให้เขาบึก
นี่อยู่6 คนครับ พ่ออยู่ครับพ่ออยู่ ครับมาหลายก็บุญไหวคือ
โอ้ปลาบึกพี่น้อง
เดี๋ยว ไม่แกที่ไม่ได้เขาไปเปลี่ยนเสื้อผ้าป่ะครับ แกที่ได้เขาไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ผมเล่นไปส่งจะเข้าก็ได้ถ้าเดี๋ยวเพิ่น คัดป่าเดี๋ยวผมให้ลังขึ้นไปก็ได้ไปส่งก็ได้ ครับครับครับ ครับเรื่องทางป่าครับ เทโพครับจับเทโพ ครับครับน้ำมัน
ปลาบึกพี่น้อง
ลากยาก วันขึ้น
ปลาบึกกับปนมาลายพี่น้อง
ลัง ไปส่งโจข้างใน
ไปต้องไอ้โจ
เนี่ย ไปติดตั้งไอ้ไดหมู ครับข้างขัน
โอ้ยข้างกันลักไม่ดีเลย
เจ้าว่าเขาไปเปลี่ยนเสื้อผ้าหรือ นั่น เจ้าเอาเหนียวขึ้นไปนี่
เรื่องข้าว
เจ้าอย่าลืมดูไรไหมล่ะ
ผมก็เลยว่าของนี่แหละ
แม่น ลืมดูไรมันบ่ดีเนี่ย
อยู่ตีอยู่รออ้วนนี่ต่ำดังอ้วน
ยัง
เนี่ยมันจะขึ้นว่ากินนู่นเนี่ย
ยัง
พ่อนะ
แต่ดังชวนอยู่เว้ย
นี่ครับไป ขึ้นไปสั่งครับ
เอานี้240ใช่ไหม240
กินนกไปทางไงเราไม่แต่
200ไป
ได้แล้วเนี่ย
ได้แล้ว
โอ้สองเข่งสามเข่ง200 โล นี่ครับ
อันนี้300 โล
เอาลงปิดลงซะก่อนเอาเขาบ่อน้ำแข็งใส่หน่อยบ่ ไปจังใส่
ตัวใหญ่เขาแบบนี่3 กิโลเขาอยู่หันเลย
ได้
นี่พี่น้อง เอาครับ เราก็ขึ้นรถเลยพี่น้อง
ได้ไปครับ โอ้ตัวงามเลย
นี่ครับ
โอ้ยรุ่นนี้ฮะ
เดี๋ยวเห็นมันจะ
ซ่อนปลาบ่เป็นหยังดอก
นี่ครับ ของพอครับมันก็ เต็มรถครับวันนี้
เอาถุงออกให้เฟิร์สหน่อยอ่ะ
กิโลผู้จัดการ
20 โล
20 โล
240นะ
เป็นไซโลก็เอามาโลด